สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องของการ backup นะครับ การ backup จริงๆทำได้ทุกตอนเลยครับ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นการ backup แบบให้ครบๆเลยนะครับ เพราะว่าก็มีหลายท่านนะครับ อยากจะทดลอง DaVinciResolve เวอร์ชัน20 Beta 1 นะครับ ยังไม่ได้ Backup Database ผมแนะนำนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูการ Backup ทุกอย่างนะครับ เพื่อให้เราสามารถย้ายเวอร์ชันได้อย่างสมบูรณ์นะครับ ก็สิ่งที่ต้อง Backup มีอยู่เยอะเลยครับ หลายหัวข้อนะครับ ไม่ใช่ Backup แค่ตัว Library อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวลองไปดูนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ DaVinciResolve นะครับ อันแรกเลยครับที่ต้องไป Backup ก็คือ Project นั่นเองครับ ไปที่ตัวรูปบ้านนะครับของเรานะครับ ตรงนี้ Project นะครับอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ขยายตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ แล้วแต่นะครับของท่านอาจจะมี local database หรืออะไรก็ตามนี้ผมสร้างโปรเจกต์ไว้เยอะมากครับ แยกกันไว้นะครับ วิธีที่จะ Backup นะครับ ก็ให้ไปที่เครื่องหมายตรงนี้ครับที่เขียนว่า detail นะครับ ครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีคำสั่ง Backup อยู่ตรงนี้นะครับ จะ duplicate backup ตรงนี้ผมก็กดที่ backup นะครับ แล้วเราก็ไปสร้างโฟลเดอร์ไว้สักอันหนึ่งนะครับ ผมก็สร้างโฟลเดอร์ไว้ชื่อว่า db backup 20 นะครับ ก็คือเราจะย้ายครับย้ายจาก 19 ไป 20 ผมก็ backup ตรงนี้ทั้งหมดเลยครับ เผื่อการทำงานใน 20 มีปัญหานะครับ เราก็จะได้ย้อนกลับไปเวอร์ชัน19.1.4 นะครับ อันนี้ก็ไล่ไปเลยครับ ทุกท่านก็ไล่ไปท่านมีกี่โปรเจกต์ก็ไล่กดตัวนี้ไปครับ แล้วกด backup ไป การ backup โปรเจกต์เนี่ยไม่ได้เสียเวลานะครับ เพราะว่าโปรเจกต์ของเขามันมีขนาดเล็กเนาะ เวลาเรา backup เนี่ยมันใช้เวลาประมาณ 4-5 วินาทีนะครับต่อ 1 อันนะ โอเคนะครับ สิ่งที่เราต้อง backup อันต่อไปนะครับ ก็คือ คีย์บอร์ด shortcut มีใครตั้งคีย์บอร์ดที่มี shortcut ที่เราต้องการที่ใช้งานอยู่นะครับ ผมตั้งไว้ชื่อว่า DaVinciResolve AJT ตัวนี้เราต้องทำการ backup ออกไปนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวตอนที่เราย้ายโปรแกรมไปนะครับ แล้วไป Import เนี่ยมันจะไม่มีนะครับ ต้องมาเสียเวลาตั้งใหม่ คือการทำพวกนี้คือทำให้เราไม่ต้องเสียเวลานะครับ ผมก็ใช้วิธี Export นะ แล้วเราก็ไปที่ตัว DaVinciResolve AJT นะ ผมก็กดตรงนี้นะครับ ผมก็ไปที่ DaVinciResolve DB Backup พวก preset นะผมจะไว้ด้วยกันนะครับ preset ต่างผมก็เซฟตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ได้ละ ตอนนี้เราก็ได้ตัวคีย์บอร์ด Customize ออกไปเป็นไฟล์นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเราไปใช้เวอร์ชัน20 เราก็ Import เข้าไป แต่ต้องบอกก่อนนะครับ การอัปเดตทุกครั้งเนี่ย อัปเกรดทุกครั้งไปเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันใหญ่หรือเวอร์ชันเล็กเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยเกิดปัญหา เท่าที่ผมลองมา ผมอัปเกรดมาเรื่อยๆเนี่ย ก็คือจริงๆเราก็ backup ไปก่อนแหละ มันก็จะไปสวมนะครับในข้อมูลทั้งหมดในเวอร์ชันใหม่ทับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเอาข้อมูลของเราขึ้นมา แต่การทำแบบนี้เพื่อความชัวร์นะครับ สบายใจนะครับ มันจะได้ไม่มีปัญหา ถ้าเกิดมันมีปัญหาจริงๆนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ Export ไปแล้วนะครับ ตัวคีย์บอร์ด ตัวถัดไปนะครับก็คือพวก power grade นะ power grade นี่ขึ้นอยู่ในหน้าตัวของ gallery นะครับของหน้า color นะครับ power grade มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ power grade ถ้าของเรามี power grade อยู่นะครับ เราก็ export นะก็คลิกขวานะครับ คลิกขวาแล้วก็ export ตรงนี้ครับ export with display LUT ไหมนะเราก็ ผมก็ไปตัวนี้นะครับ ไปที่ DaVinciResolve DB Backup ผมก็ไปไว้ที่ preset เนี่ยนะครับ ผมก็ export ไป ก็ทำไปทีละตัวนะครับ ถ้าเรามี power grade กี่ตัวก็ไล่ export ไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เก็บพวกการเกรดสีของเราเก็บไว้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ backup ไว้นะครับ เวลามาทำอีกทีนะครับ มันจะใช้เวลานานเนาะ อันนี้เราเคยทำไปแล้วนะครับ แต่เราไม่ backup ไปนะครับ backup แต่ library อย่างเดียว ไอ้ตัวนี้ไม่ไปครับ ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเนี่ย ทุกอย่างมันจะหายหมดต้องไปเริ่มศูนย์นะ อันนี้ก็บอกไว้นะครับ ตัวถัดไปก็คือ power bin นะ power bin power bin คืออะไร มีคนใช้ไหมครับ power bin power bin ก็คือที่เก็บของนะ ผมต้องไปอัน enable มันก่อนนะครับ ก็ไปที่จุดๆๆตรงนี้ครับในหน้า edit เนาะ แล้วก็บอกว่า show power bin power bin อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ power bin ผมไว้เก็บอะไรบ้างครับ โลโก้นะครับ พวกเพลงที่ใช้ประจำโลโก้ที่ใช้ประจำในการตัดต่อคลิป YouTube อะไรเงี้ย call out คือพวกที่เราทำเอฟเฟกพวกนี้ไปแล้วนะครับ เราจะได้ไม่เสียเวลานะ พวกนี้ผมทำฝังฟอนต์ทำสีไว้เรียบร้อยทำ keyframe ไว้เรียบร้อยแล้ว ผมก็จะ Export ไป เช่นตัวนี้ แต่ Title กับ Music เนี่ยมันจะมีที่อยู่ของมันอยู่นะครับ ผมลอง Review in Finder ดู ครับ อันนี้มันขึ้นอยู่กับเราเตรียมไว้ตอนแรกนะครับ อันนี้ผมเก็บไว้อย่างเป็นระบบก็คือผมไปที่ DaVinciResolve แล้วผมก็บอก Power Bin แล้วผมก็แยกตรงนี้นะครับ แล้วผมก็จะ Import นะ Import ใน Power Bin ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ Power Bin เนี่ย มันก็จะไปปรากฏทุกโปรเจกต์นะครับ แล้วก็ไฟล์อยู่ตรงนี้ วิธีอพยพเคลื่อนย้ายนะ เราก็ใช้วิธีอพยพตัวนี้ครับ Copy ทั้ง Power Bin นี้ออกไปก็ได้นะ หรือมันอยู่ในเครื่องแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็ Power Bin บอกไว้นะครับ เผื่อใครมีนะครับ โดยเฉพาะพวก call out เนี่ยครับ มันไม่สามารถออกได้เพราะนี้เป็นการที่เราสร้างอยู่ในซอฟต์แวร์เนาะ ผมจะใช้วิธีนะครับ คลิกขวาที่ตัวมันแล้วครับ แล้วก็บอกว่า insert select clip to timeline นะครับ หรือ create new timeline using select clip ก็ได้นะครับ มันก็จะเอา ตัวนี้ครับ ผมตั้งชื่อว่า call out อันนี้เป็น trick นิดนึงนะครับ ในการที่จะเอาตัว call out นี้ออกไป เห็นไหมครับ มันก็จะสร้าง timeline ขึ้นมาใหม่ แล้วก็เอาตัว call out เนี่ยเก็บไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ก็มีอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือเราก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ export timeline นะ export timeline ไปเก็บไว้ ผมก็ export timeline ไปไว้ที่ ตัวนี้ นะครับ มันชื่อว่า call out เนาะ อันนี้ก็คือ power bin นะครับ มันจะมีทริคนิดหนึ่งนะครับ และอีกตัวหนึ่งไม่รู้มีใคร ได้ setting แบบนี้ไหมครับ เราเรียกว่า user setting ก็ user setting เนี่ยก็เป็นการ setting ใน timeline ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น timeline resolution นะครับ frame rate นะครับ การทำ color management หรือแม้กระทั่งพวก video monitoring พวกนี้ครับ ถ้าเราเซฟเป็นค่าไปแล้วเนี่ย เราสามารถเก็บค่าพวกนี้นะครับ ไม่งั้นมันจะต้องมานั่งทำใหม่นะ เราก็ไปที่ตัว project setting นะครับ ตรงนี้ครับสิ่งที่เราเซตไว้นะครับ เพราะไม่งั้นตอนที่เราทำเป็น default เนี่ยมันจะเป็น 24 นะครับ เราไม่เคยทำ project setting เลย เราให้ลองทำดูครับ ฝึกลองทำดูครับผมก็ทำไว้อยู่ 2 ตัวก็คือ 24 เฟรมกับ 25 เฟรม นะครับ เป็น UHD ความละเอียดกับ frame rate แล้วก็การทำ color management ด้วย เพราะฉะนั้น เราก็ export นะครับ export preset ผม export preset ไปเก็บไว้ที่เดียวกันนะครับ preset ตัวนี้ใครจะไปตั้งชื่อให้มันเข้าใจง่ายๆก็ได้นะครับ แต่พวกนี้มันจะเป็นนามสกุลของมันอยู่ ผมก็ โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนที่เรากลับมาอีกทีนะครับ เราก็จะใช้วิธี import preset นะครับ ถ้าเกิดเราย้ายเครื่องหรือว่าเครื่องมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ชัวร์แล้วว่าเรา backup ไว้เรียบร้อยนะครับ มีอีกอันนึงครับ ถ้าใครทำสิ่งที่เรียกว่า data burn in ไว้นะครับ data burn in คืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู data burn in ก็คือเวลาเรา export นะครับ เราจะใส่พวกข้อมูล พวกข้อมูลนี้ครับ ข้อมูล time code อะไรพวกนี้คือใส่ไปให้คนที่เขารับงานของเราไป เขาได้ดูได้เห็นตัว time code หรือเห็นตัวว่ามันคือ shot take อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้แล้วแต่เลยครับว่าใครทำอะไรไว้ แต่การทำแต่ละครั้งมันใช้เวลาอยู่พอสมควรครับ ถ้าเราไม่เซฟไว้ เช่นผมทำไว้นะครับ วิธี export นะครับ ก็คือเราก็ไปที่ ตัวที่เราทำไว้นะครับ preset ของเราแล้วเราก็กด export นะไปที่จุดๆๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ customer export แล้วผมก็ไปเก็บไว้ที่ เดียวกันนะครับ preset ตัวนี้นะครับ แล้วก็ save และอีกตัวที่สำคัญนะครับก็คือ delivery deliver setting พวกนี้ครับ อันนี้ในเวอร์ชัน20 เนี่ยเขามี โลโก้มาให้ด้วยนะครับ มีไอคอนมาทำให้เราเข้าใจง่าย พวกนี้มันจะเป็นเรียกว่า custom export นะครับ custom export ก็คือสิ่งที่เราตั้งไว้เองนะครับ เช่นผมจะใช้ frame rate เท่านี้ ความละเอียดเท่านี้ การเซตค่า audio เป็นไง ค่าไทม์ไลน์เป็นไง พวกนี้มันตั้งละเอียดมาก มันมียิบย่อย และการที่เรามาตั้งซ้ำอีกครั้งหนึ่งมันจะใช้เวลานานบางทีอาจจะตั้งไม่เหมือนเดิมไว้ง่ายนะครับเราไปดูนะครับวิธี export ก็คือเราก็จะ export อย่างนี้ครับ เหมือนเดิมครับ คล้ายๆกับตัวอื่นๆนะครับ ก็ใช้วิธี export preset ตรงนี้ ก็อันนี้เราก็ทำไปครับ export ทีละตัวไปนะครับ มีกี่ตัวที่เราทำไว้ก็ export ไป แล้วมันจะมีพวกเรียกว่า Plugin Third Party ต่างๆ พวกนี้เป็น Add-on นะครับ เป็น Third Party ที่อยู่นอกเหนือของ DaVinciResolve ถ้าเราไปซื้อมานะครับ พวกนี้มันจะมี Serial อยู่ตามเว็บ พวกนี้เราจดไว้นะครับ วิธีก็คือไปถอนการติดตั้งออกให้หมดนะครับ แล้วก็เก็บพวก Serial ไว้แล้ว เวลาเราลงตัวใหม่เราก็ install กลับไปใหม่แล้วก็ใส่ตัว Serial นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็คือจริงๆมันไปอยู่กับตัวโปรเจกต์ไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะแนะนำให้ไปครับ Export ตัวโปรเจกต์ของเราเนี่ยครับอย่างเช่นโปรเจกต์นี้ครับผมกำลังทำอยู่เป็นรีวิวปี 2025 ตัวนี้นะครับ ผมกำลังทำอยู่เลยนะครับ ผมก็จะใช้วิธี Export เฉพาะโปรเจกต์เดียวนะครับ แยกออกไปนะครับ เพราะว่าเผื่อบางทีมันมีปัญหาแล้วเรากำลังทำนี้อยู่เราจะได้ทำงานนั้นต่อได้อย่างทันท่วงทีนะครับ อันนี้เราเรียกว่ากันเหนียวแล้วกันนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ ตอนที่ทำไมเราต้อง Export นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราตัดสินใจนะครับในการทำอย่างเงี้ยครับ มันจะถามนะครับว่ามันจะอัปเกรดโปรเจกต์เวอร์ชันไหม ตัวนี้ครับมันบอกว่า it can only be open using 20 หรือ newer version เนี่ยมันคือเราจะไม่สามารถถอยหลังกลับมาได้นะครับ อันนี้ก็คือเราต้องมั่นใจนะครับว่าเราจะเริ่มทำงานที่ 20 แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับท่านที่อยากจะทดลองครับคันไม้คันมือนะครับ ที่ใช้ 19.1.4 อยู่ แล้วอยากจะลอง 20 เนี่ยผมแนะนำนะครับเวลาเราลง 20 แล้วเนี่ยครับเรา backup เรียบร้อยแล้วลง 20 เนี่ยลองเปิดสักโปรเจกต์หนึ่งมาลองสักวัน 2 วันนะครับ ถ้ามันมีปัญหา ลองเล่นๆนะครับ ไม่ใช่ทำงานจริงนะลองเล่นๆแล้วก็ถ้ามันมีปัญหาเราจะได้ย้อนกลับไปได้นะโดยที่ยังไม่ต้องอัปเกรดโปรเจกต์นะครับ เพราะถ้าเราอัปเกรดแล้วนะครับ อันนี้มันไม่รู้ละเวลาเราจะเปิดด้วย 19 ย้อนกลับไปเนี่ยมันไม่สามารถเปิดได้ อันนี้คือข้อควรระวังนะครับ อันนี้ก็คือขั้นตอนนะครับของการ backup เรียกว่าครบสมบูรณ์เลยครับ ครบถ้วนเลยในการทำงานไม่ว่าท่านจะทำ preset อะไรไว้ก็ลองไป Export ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวความรู้ที่เกี่ยวกับเวอร์ชัน20 เนี่ยถ้าใครยังไม่อยากลองนะครับ บอกว่าเดี๋ยวรอ 20 ตัวเต็มออกมาก่อนนะครับ ติดตามผมไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับไอตัวฟังก์ชันของมันที่น่าสนใจเป็น AI tool ต่างๆนะครับ มาให้ท่านได้รับรู้ก่อนนะครับ คิดว่าน่าจะทันพอดีนะครับ น่าจะทันพอดี ในนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ครับ มันจะเป็น playlist ของ YouTube นะครับ ถ้าใครถนัด YouTube ผมจะทำเป็น playlist สำหรับการอัปเดตตลอดไปนะครับ ตลอดไปจากนี้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น 20 beta 1 2 3 4 จนถึงตัวเต็ม 21 ตัวนี้ผมจะทำ playlist แล้วก็ไว้ตรงนี้นะครับ ไม่ไปปนกับรีวิวอื่นๆนะครับ แล้วก็ใน AGT Academy ที่เป็นสถาบันออนไลน์ที่ผมทำอยู่เนี่ย ผมก็จะทำเป็น channel ต่างหากสำหรับการอัปเดต DaVinciResolve โดยเฉพาะในนั้นก็เข้าไปดูฟรีนะครับ ท่านเข้าไปสมัครไปได้ แล้วก็เดี๋ยวตรงนั้นมันก็จะดูง่ายหน่อยนะครับ ไม่ต้องตามไปดูที่ YouTube ก็สะดวกวิธีไหนก็วิธีนั้นได้เลยครับโอเคครับ เดี๋ยวไปดูในคลิปต่อไปครับ ที่ผมจะทำเกี่ยวกับตัว DaVinciResolve 20 Beta 1 นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ